สวัสดีครับทุกคนวันนี้เปิดตลาดมาวันจันทร์เนี่ยค่อนข้างบันเทิงกันเลยนะครับ หลังจากมีข่าวคราวกันไปตอนดึกวันอาทิตย์
นะครับก็สถานการณ์ก็ยังไม่ ยังซึมๆยังระวังกันอยู่ตอนนี้
ครับ
volume ก็ยังไม่ได้มามากในวันนี้นะครับสำหรับเซ็ตในวันนี้ นะครับ
ครับ
งั้นเรามาดูกันความเคลื่อนไหวตลาดหุ้นวันนี้เปิดตลาดวันจันทร์เป็นไงบ้างนะครับก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันนะครับมาดูเซ็ตวันนี้นะเซ็ตวันนี้ก็ปิดตลาดลบซึมๆเล็กน้อยนะลบแค่ 3.7 จุดคือระหว่างวันก็ปริ่มๆแดนลบเกือบตลอดแหละนะครับ ลงไปลบลึกก็ 7.65 จุดก็ไม่มากกับ volume ก็มูลค่าซื้อขายก็ 31,787 ล้านไม่ลึกมากก็ลักษณะเนี่ยเซ็ตก็ขึ้นไปเนี่ยปะทะเจอสายสิญจน์สำคัญก็คือ EMA 50 แล้วก็มีลักษณะย่อตัวเล็กๆนะครับปะทะก็อาจจะย่อลงมาถ้าย่อลงมาไม่หลุดประมาณโซนสักแถวๆ 1,543 จุดแล้วเริ่มมี price action เด้งกลับก็แสดงว่าอาจจะเตรียมตัวไปต่อมีแนวโน้มจะไปต่อสูงเพราะว่าเซ็ตมีการกลับตัวตาม Dow Theory แล้วชุดนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่ากลับตัว Dow Theory คืออะไรก็ไปลงคอร์สเรียนออนไลน์ได้นะ
สแกน QR Code นะครับ หรือไม่ก็แอดไลน์มาได้นะครับ ตอนนี้
นะครับก็โปรโมชั่นราคาพิเศษเหลืออีกไม่เท่าไหร่แล้วนะครับถ้าเต็มก็หยุดนะมาดูหุ้นที่เพื่อนๆสนใจกันมีตัวไหนบ้างครับวันนี้ครับ
ครับ ตัวแรกครับ เอาตัวที่มีเรื่องก่อนเลยครับ INTUCH
ครับ INTUCH ครับ INTUCH ครับตัวแรกเลยนะ INTUCH เป็นยังไงครับนะครับ INTUCH นะครับ INTUCH จริงๆทรงภาพรวมในขณะนี้เนี่ยถ้ากราฟคลื่นใหญ่ sideway นะคลื่นใหญ่เป็น sideway นะครับก็คือชนกรอบบนก็ร่วงลงมาใกล้ๆกรอบล่างก็เด้งขึ้นอย่างเงี้ยเป็น sideway อยู่ส่งล่าสุดวันนี้นี่เปิดกระโดดลงแล้วก็ทิ้งเป็นแท่งค่อนข้างลึกอยู่เหมือนกันวันนี้นะไปดูที่หน้าขวดที่ปิดลบ 2.68% ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะมากนะแต่ว่าหุ้นของเขานานๆจะมีแท่งแบบนี้สักทีแหละ ถ้าแท่งนี้ก็ถือลบใช้ได้ในหุ้นระดับนี้นะ price action ทั้ง volume นิดหนึ่งนะครับ volume ก็วันนี้ก็มีแรงเทขายมาพอใช้ได้นะครับหลังจากมีเรื่องราวข่าวคราววันนี้ <laughs> ใช่ไหมตอนนี้นะครับ
<laughs> อยู่ๆก็มีเรื่องราว
นะ <laughs> INTUCH นี่ก็ถ้าทรงนี้นะครับทรงนี้จริงๆมีการกลับตัวเนี่ยถ้าตาม Dow Theory ตรงนี้เขาลงมาจ่อที่ stop loss แรกพอดีแต่ว่าช่วงนี้หุ้นมักจะหลุดสัก1 stop loss ก่อน stop loss จะไปอยู่ที่ประมาณ71ประมาณ 71.5 ตรงนี้ครับ stop loss ของ INTUCH นะครับส่วนแนวต้านก็ไปอยู่ที่ประมาณ 75.5 ครับ INTUCH ครับตอนนี้
ครับ
ส่งมาอย่าง sideway ก็ sideway มาพักใหญ่นานแล้วครับตอนนี้แล้วโซนนี้มีการยกไม่ว่าจะยก low ขึ้นมาได้แต่ก็ทิ้งหลุด low คลื่นนี้ลงมาอีกครั้งหนึ่ง
ตัวต่อมาครับ มาตีคู่กันมาเลยครับ กัฟครับ
กราฟนะครับมาดูครับกราฟนะครับกราฟก็ลักษณะพฤติกรรมใกล้ๆกันนะก็คือมีเปิดกระโดดลงเหมือนกันในวันนี้นะครับแต่ว่าตัวกราฟเนี่ยเปิดกระโดดลงแต่แท่งไม่แดงนะลงแล้วก็รักษาทรงไว้ตรงนั้นแหละลอยๆอยู่ตรงนี้เป็น hammer เล็กๆทิ้งไส้ล่างไว้หน่อยหนึ่งแต่ลักษณะของตัว time frame day เนี่ยก็เกือบๆนะยังไม่ทันมี divergence เกือบๆมี divergence ยังไม่มีนะแล้วก็ชุดเนี้ยภาพรวมก็เป็นขาลงมาพักหนึ่งแล้วนะครับก็คือตัวทำ lower low lower high ลงมาเรื่อยๆนี่เป็นภาพของขาลงแล้วก็ช่วงหลังนี่ก็โหน EMA 10 ลงมานะยืนเหนือได้วันเดียวก็ลงเลยงั้นชุดนี้ low ก็ stop loss อยู่ที่45 บาทนะครับแนวต้านใกล้ๆก่อนตรงเนี้ยอยู่ที่ตรงแถว 47.5 ตรงนี้นะครับสำหรับกราฟก็แต่ว่าถามว่ายังไม่มี divergence ยังมีสัญญาณกลับตัวก็ จริงจังน่าเข้าไหมเราเก็บก็แค่มันเหมือนว่าเก็บเราใกล้ stop loss แค่นั้นเองแต่ถ้ายังไม่กลับตัวปกติแม้ว่าใกล้ stop loss ก็ยังไม่ควรนะครับ GULF ครับ
ครับ
ตัวต่อมาครับ
NSL ครับ
NSL ตัวใหญ่ๆมาดูตัวเล็กบ้างนะ NSL NSL สวยครับตัวนี้ไม่ค่อยได้ดูนานๆดูเป็นสายกลุ่มอาหารซึ่งกำลังมา volume ก็ peak ขึ้นมาช่วงนี้นะครับไม่กี่วันนี้ peak ขึ้นมาแล้วก็ลักษณะเขาหลังจากทำ low ชุดนี้เป็น oversold แล้วก็มีการกลับตัวตาม Dow Theory เรียบร้อยแล้วนะกลับตัวเสร็จก็วิ่งขึ้นไปเลยมาดูซูมใกล้ๆนิดนึงจะเห็นว่าเมื่อวานเมื่อไม่วันศุกร์นะเขาขึ้นไปแล้วก็ย่อตัวลงมาวันเดียวเองพักวันเดียวแล้ววันนี้วิ่งต่ออีกลักษณะนี้เป็น strong trend แล้วคือเปิดกระโดดโซนนี้แล้วพักวันเดียวด้วยงั้นลักษณะกลับตัวเป็นกำลังจะเป็นเทรนแล้วด้วยชุดนี้นะครับสำหรับ NSL งั้น stop loss ถูกเลื่อนคือ stop loss ช่วงนี้ถ้า Dow Theory จริงๆเขาอยู่โซนประมาณแต่แล้วเนี่ย 22.5 ซึ่งไม่ได้ลึกมากก็จริงแต่ว่าต้องบอกว่าโดยปกติช่วงนี้มัน มีลักษณะที่ชอบหลอกลากให้หลุด low แรกวัน stop loss ที่ควรเป็นเนี่ยต้องมาอยู่แถวแนว
อืม
gap เนี่ยแนวไส้เนี้ยประมาณแถวๆ 21.6 ตรงนี้ครับสำหรับ NSL เวลาเป็น strong trend บางทีย่อก็ย่อได้แค่วันเดียวนะ
อ๋อ
วันสองวันถ้าไปวันสองวันไปหรือมาแบบนี้มีสิทธิ์ไปต่อด้วยถ้าดูตาม Divergence ก็เริ่ม overbought บ้างอาจจะใกล้ๆพักสำหรับ NSL นะครับ ส่วนต้านถัดไปกับ low high อยู่ที่ประมาณแถวๆ25 บาทตรงนี้สำหรับ NSL ครับ
อ่ะครับ
ตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมานี่ผมนิยามว่าเป็นเอ็มบัปเป้เลยเอ้ยไม่ใช่เป็นฮาลันเป็นฮาลันเมื่ออาทิตย์ก่อนเซเป้ครับเซเป้
ครับ แซปเป้นะแซปเป้นะครับเป็นสายอาหารสายเครื่องดื่มฮะโอ้ขึ้นชะลูดยาวมาเลยนะแซปเป้มาดูซูมดูใกล้ๆนี้นะเขาออกจากกรอบตั้งแต่โซนคือขึ้นตั้งแต่โซนนี้เริ่มตั้งลำขึ้นแล้วก็ย่อไม่หลุด
เนี่ย
higher low นะครับออกอีกทีประมาณโซนนี้ราคาแถวๆ44 บาทโซนนี้ไล่ไป80กว่าบาทขึ้น 100% ในช่วงเวลาประมาณสักเมื่ออะไรเนี่ย31 เดือน 1เนี่ยเริ่มออกจากกรอบ31 เดือน 1ประมาณนี้ครับมกราคมกุมภาเขาเริ่มออกชุดนี้คือช่วงออกจากกรอบการพักตัวออกไปเลยแล้วก็พุ่งยาวไปเลยสำหรับเซเป้จริงๆถ้าดูภาพรวมตรงนี้นะเฉพาะเอาเฉพาะ pattern อย่างเดียวนะเป็นการย่อตัวที่ยังไม่หลุด
ครับ
higher low แล้วก็แท่งของ pattern กราฟแดงค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆแล้วก็เริ่มมีทิ้ง hammer มีไส้ลงมาหน่อยไปเนี้ยมีโอกาสที่จะกลับสร้างแท่ง เขียวแท่ง big white กลับไปได้อีกทีนะสำหรับเซเป้
เขาลงมารับแล้ว
เทรนก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะแต่ว่ายังไงก็ตามนะต้องเข้าระวังนิดหน่อยเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นขาขึ้นที่เริ่มอ่อนกำลังลงแต่ volume เขียวเริ่มเล็กกว่า volume แดงนะช่วงนี้
อ่ะครับ
ครับแต่3วันนี้พักแห้งหน่อยนึงบวกกับมี เริ่มเห็นใบ อ่อนกำลังลงเป็นการอ่อนกำลังขาขึ้นนะเริ่มเห็น bearish divergence บ้างเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับสมมติถ้าเข้านะครับโซนนี้ถ้าคิดว่ามันยังไปต่ออยู่ถ้าเข้าก็ stop loss ก็อยู่ที่
82
82.75 ตรงนี้ครับสำหรับ stop loss ของเขานะส่วนแนวต้านก็อยู่ที่ประมาณ 89.5 ก่อนตรงนี้ครับใกล้ๆตรงนี้ก่อนจับเซเป้เขามาเยอะแล้วมาไกลแต่ว่า story เขาก็ยังไม่หมดนะ
โอ้ story เข้ามาเยอะครับผมก็ได้ยินมาพอสมควรเลย
ตอนนี้ story ก็ยังไม่หมดอันนี้ภาพเวลาที่ run trend run เนี่ยถ้าใครเล่น run trend จะ run มาได้ยาวเนื่องเขาอยู่ไต่ EMA 10เนี่ยเห็นไหมขึ้นมาตลอดทางเลยอยู่เหนือ EMA 10มาตลอดทางเลยจะไปย้อนดูได้นะคลิปเรื่องของการใช้ run trend ด้วย EMA สามารถดูได้ย้อนหลังได้ครับ
อันนั้นมีสอนฟรีด้วย
นะครับ
อ่ะ
ตัวต่อมาครับ
เอราวัณนะครับ
เอราวันเอราวันมาดูเอราวัน
นั่นไง
เอราวันต้องบอกว่า <laughs> เผลอไม่ได้
เผลอ
เอราวัณวิ่งมาหลายวันแล้วนะวิ่งต่อเนื่อง
ทีอะไร เผลอทีอะไรได้เรื่องทุกที
เอราวัณกลับตัวแล้วก็วิ่งขึ้นหลังจากกลับตัวเนี่ยโซนนี้หลังจากที่กลับตัวก็วิ่งเปิดกระโดดต่อแล้วทะลุเหนือ EMA 89 ขึ้นได้สำเร็จแล้วด้วยนะผ่าน 50 ผ่าน 89 ขึ้นได้สบายๆเลยสำหรับเอราวัณงั้น stop loss ตาม Dow Theory ก็ลงไปอยู่ตรงนี้แล้วประมาณ 4.12 บาทโซนนี้ stop loss นะครับตอนนี้ 4.66 ก็ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์รับไหวไหมส่วนแนวต้านก็แข็งทีเดียวแนวต้าน lower high ก็ประมาณสัก 4.96 โซนนี้เพราะว่าทำเป็นเรียกว่า tweezer top ไว้หลายครั้งแล้วไม่ผ่านนะสำหรับเอราวัณนะชุดนี้มีการกลับตัวโซนกลับตัวเนี่ย pattern กลับตัวเข้ามาด้วย Morning Star เห็นไหม Three Doji Morning Star มาเลยหลังจากนั้นก็เป็นการย่อนิดเดียวแล้วก็ไปต่อเลยนะครับสำหรับเอราวัณสวยครับ
สวยมาก
ดูลักษณะทั้ง volume เห็นไหมพอดู indicator volume นี่ชัดเลยนะครับเริ่มอัด peak กันอีกแล้วมีสิทธิ์เตรียมไปต่อกันได้ยาวๆสำหรับเอราวัณนะครับงั้นส่วนนี้จริงๆก็มันขึ้นต่อเนื่องหลายวันนะแล้วก็อาจจะมีโอกาสย่อได้ไหมขอดู time frame ชั่วโมงนิดนึง ชั่วโมงก็ไม่ส่งสัญญาณจะย่อมากนะย่อก็ย่อได้นิดหน่อยนะครับเอราวัณครับก็ถ้าเข้าก็อาจจะต้องถือกลางถือยาวเพราะว่าเขามีคือผ่านแนวต้านสำคัญไม่ได้หมดแล้วตอนนี้เหลือ 4.96 ซึ่งก็ใกล้แล้วคิดว่ามันใกล้ต้านเกินไปนะส่วนตัวผมรอย่อดีกว่าสำหรับเอราวัณครับ
ครับอย่ารีบนะครับอย่ารีบ
นะครับมันจะเสียเปรียบราคาช่วงครับก็ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่ยังซึมๆยังพักยังรีรอกันอยู่เพราะว่าสถานการณ์หลายอย่างก็ยังไม่ได้ปลอดภัยมากนักสำหรับการลงทุนในช่วงนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่เต็มแม็กก็สามารถถือจังหวะเงินสดรอได้และเวลาเข้าก็เข้าในแบบซึ่ง breakout อ่ะไม่ใช่จังหวะที่น่าเข้ามากนะแต่ว่าจังหวะที่ buy on dip แล้วไม่มีสัญญาณเตือนพวก divergence มาเป็นจังหวะนั้นน่าเข้ามากกว่าครับ
ครับก็ถือเงินสดเอาไว้ดูจังหวะให้ดีนะครับผมจะขายคอร์สอยู่นะ
ถ้าใครไม่แน่ใจถ้าใครไม่แน่ใจเรื่องของนี่ก็เม้นถามเข้ามาได้นะครับนะก็ไม่แน่ใจว่าจังหวะที่บอกว่า break out ยังไง buy on dip ยังไงอยู่ในคอร์สเรียนอยู่ในคอร์สเรียนที่เราบอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับก็ทำไงถึงจะได้เรียนพี่นิก
นะครับก็เหมือนเดิมนะครับตามที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยก็สามารถแอดไลน์มานะครับตามที่ขึ้นไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็บอกมาว่าโอเคเราอยากจะเรียนคอร์สนี้นะครับคอร์สหุ้น101นะครับตอนนี้โปรโมชั่นก็ช่วยค่าไฟอยู่เหมือนเดิมนะครับหมดแล้วก็หมดเลยเหมือนเดิมครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันนะครับ
ครับใครชอบก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้เช่นกันนะครับ
ครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ